นุ่มๆนี่ชนะไม่เกิน10 รอบตลอดครับ
เนอะ
ครับ
คนก็เขามาท่ามเยอะครับ
เลอ
ตอนชนะสะพายก็คนก็ให้200,000นะผมข้อเก็บอะ
เขาเล่นสะพายด้วยใช่ไหม
ครับเล่นสะพายเที่ยวที่เข้าผาที่นายกประชุมจัดอะครับที่แจก
เที่ยวหนึ่งที่เข้า
อ๋อ
คอด้วยสะพายด้วย
อ๋อแต่
ผมก็เอาไปผู้สะพาย
อ๋อไปเล่นสะพายก็ชนะมาเหมือนกันใช่ไหม
ครับ ครับ คนก็เช้ามาคนก็ตามมาให้ผม200,000แต่ทีนี้ผมรักมันนะผมซื้อมันมาเองไงตัวนี้
อ๋อ อ
ผมก็อืยากจะเก็บไว้
ม อืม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 อย่างว่ามันทำชื่อเสียงให้ด้วยเนาะ
ครับ ครับ
โอ้20 ไฟต์ติดต่อกันนี่ก็ไม่เบานะครับตัวนี้ หนึ่งประดูวังดุมนะครับของผู้ใหญ่ตั้ม วังดุมนะครับตัวนี้โอ้ เก่งเก่งเก่งถือว่าเก่งตอนนี้กะจะวางเข้าไว้ตำแหน่งไหนณปัจจุบันเนี้ย
เหมือนผมว่าจะ
มีช่องตำแหน่งครับรองกันนอก
น่าจะมาเป็นนอกแล้วครับผมจะฝึกมาเป็นนอกแล้ว
เฮ้ย
จะฝึกมันมาให้ครับ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ อู้จากรองจะเอามาเป็นนอกเลยเหรอ ตอนซ้อมนอก
ปล่อยลุย
กี่ครั้งอะซ้อมนอก
ซ้อมก็ไม่โตก็ปล่อยลุยครับ
บ่อยไหม ปล่อยลุยเหมือนกันซ้อมนอกเนี่ยนะ
ปล่อยลุย ครับ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ น้องน้องนุ่งเขาเคยไปดูน้องเขาไหม
ผมปั่น
ไม่เคยครับ
ตอนแรกก็น้องแม่มันนะครับอยู่ห้องซ่อถอออดเล็บยาวหลังจิกอะครับ และทีนี้ซ่อถอหลังซ่อถอออดเข้าก็ค่ายให้ซ่อจอปิยะเมาไปหมดเลย
อืม เนอะ
แล้วทีนี้ไม่รู้พ่อรู้แม่มัน
โอ้เสียดายเนาะ
ครับ ตอนนั้นก็เคยจะตามไปดูทีแต่เราไม่รู้ว่าแม่มันแม่ไหนอย่างเงี้ยเราก็
โอ้เนาะ ก็เลย
ครับ
มันตามไม่ถูกเหมือนกัน
ครับตามไม่ถูก
อืม
แต่หลังๆเขาว่าไปอยู่กับ ซ่อจอปิยะครับ
โอ้เนาะ
แม่มัน
โอ้ก็ถือว่าเป็นวัวตัวลานตัวเก่งตัวนึงครับตามญาติพี่น้องไม่ได้เลย เราเสียดายเนาะโอ้เสียดายมากเลยครับเนี่ยครับมาดูวังดุมนะครับตัวช่างสร้างชื่อเสียงให้กับทางผู้ใหญ่ตั้มนะครับอ้าวตัวต่อไป
ครับ
นะครับ
นี่ครับ
ตัวนี้
ลูกยอดครับ
ลูกยอดลูกยอดลูกยอดนะครับ ลูกยอดเป็นยังไงมั่งลูกยอดอ่ะ
ก็มันก็บ้านนอกครับ
บานอกกำลังปั้นเหมือนกันใช่ไหมนี่
กำลังปั้นครับวันที่30นี่แหละครับสนามแรก
สนามแรกสนามจริงเลยใช่ไหม
ครับ ครับวันที่ 30ดาวลุงครับ
อืม เป็นเราจากไหนตัวเนี้ย
เล่าแป้ฉาครับ
ไปชามเหมือนกันนะเนาะ
ครับผม
ได้มาก่อนโควิดหรือหลังโควิดเนี่ย
ก้อนครับ
ก่อนโควิดเลยเนาะ ก่อนโควิดจะเริ่มสนามจริง วันที่30นี่ใช่ไหม
ครับ
30ตอนซ้อมก็เป็นไงบ้างตอนซ้อม
ก็ดีอะครับ หัวน้อง
ต้นเร็วเหมือนกันใช่ไหม
ต้นมันก็มามันก็ลุยครับ
ลุย ลุยเหมือนกันนะเนาะ
ต้นครับ
อืมอืมอืม
ลูกสาวมันดีครับ
ลุย อ่ะโอเคครับ ตัวต่อไปครับพาชมตัวต่อไป
อันนี้นกขมิ้นสายฟ้าครับ
นกขมิ้นสายฟ้า เราจากไหน
แป้ชาครับ
เราไปช้าเหมือนกันเนาะนี่ก็ได้ก่อนหรือหลังโควิดเนี่ย
นี่ได้มาก้อนครับได้มาไล่ปีครับ
หลายปีแล้วใช่ไหม
ครับ
เป็นไงบาไหนตัวนี้
บ้านนอกครับ
ผลงานก็เป็นไงบ้าง
ช
บานอกเนี่ย
นะที่รางสมอมาครับ
ลางสมอ
ครับพนมทวนบอสุพรรณครับ
กี่ไฟแล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้ไฟเดียวครับ
ไฟเดียวก็ชนะที่ลางสมอนะไฟเดียว
ครับ แล้วก็มาหยุดนะครับมาเจอโควิดก็หยุดมา
เดี๋ยวโควิดแล้วก็หยุดยาวเหมือนกัน
ครับ
ตัวนี้ก็อายุประมาณ6 ขวบด้วยเนาะถูกไหมเนาะ
ครับประมาณนั้นครับ
ประมาณ 6 ขวบเนาะ
ครับ
ต้องมาทำตัวใหม่เนาะ
ครับแล้วต้องฟิน
โอ้เนาะ
ครับ
โอเคครับอ่ะตัวต่อไป ตัวนี้ใช่ไหม
ครับตัวนี้ก็ลูกยศครับ
นี่ครับลูกหยดบาไหนตัวนี้
บาซ่ามครับ
บาสามอาชีพเนาะ
บาซ่ามไม่ใช่ครับ
นี่ก็เราแปลช้ากันใช่ไหม
ไม่ใช่ครับนี่เล่าลุงวานครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม เราลุงวาน
ลุงวาน ม่วงชุมครับ
นี่ก็ได้มาก่อนหรือหลังโควิดตัวเนี้ย
อันนี้ได้มาตั้งแต่ก้อนโควิดตั้งแต่แรกๆเลยครับตั้งแต่ที่พอผมกลับมาเล่นนะครับ
แรกๆเลยใช่ไหม อ๋อเลย
ครับ ตัวแรกห้องบ้านเลยตัวเนี้ยที่กลับมาเล่นมันนะ ครับ
ผลงานก็เป็นไงบ้าง
ก็ไม่เคยแพ้ใครครับทำซ่ามไม่เคยแพ้ใคร
ไม่เคยแพ้ใครเลย 3-3เนี่ย
ครับ ครูหู้ให้ดู
คู่หูของไอ้ดูนี่ใช่ไหมโอ
ครับนี่แหละครับต้องตัวนี้
้
ไม่เคยแพ้ใครครับ
ไม่เคยแพ้ใครเลยโอ้เนาะ ผมก็ถือว่าเป็นคู่หูของไอ้ดูที่ว่า
ครับ
ไปคือถ้าไอ้ดูลงตัวนี้ลงตามเลย
ครับ
ประกบเลยเนาะ
ครับ
โอ้เนาะ มีคนเคยให้ไหมพวกนี้
ไม่เคยครับตัวนี้ไม่เคยให้
ไม่เคยให้เนาะแต่ก็ถ้าเก็บถ้าขายไปก็หาตำแหน่งมายากเนาะ
ครับ ครับ
หาตำแหน่งยากหาตำแหน่งยาก
ครับ
นะครับนี่บาสามอาชีพแล้วตัวนี้เนาะ
ครับ
ตัวต่อไปครับตัวต่อไป ตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้
ดังเกจี้ครับ ดังเกจี้
ด่างเกจินะครับเราไปช้า
ครับ แล้วครับไปครับ
เราไปช้าได้ก่อนหรือหลังโควิดครับเนี่ย
อันนี้นะ ได้ก่อนครับก้อนโควิด
แต่ก่อนโควิดเนาะ
ครับ
อายุไม่เยอะนะมาดู
ครับไม่เยอะครับแต่มันแรงเข้ามันยาว
เนอะ
วัวมันรุ่นเดียวคราวเดียวกับพวกนี้ครับเนี่ยรุ่น
รุ่นเดียวกันหมดเนาะประมาณ 4-5 ขวบประมาณนี้เนาะ
ครับประมาณ
ประมาณนั้นเนาะ เขาถนัดบาไหนตัวนี้
บ้านน้องครับ
บานอก สนามจริงยังกันเนาะ
ยังครับเราจะพูดวันที่30นี่แหละครับยัง
เพราะว่า สาม คือ30ไปหลายตัวเลยเนี่ยเนาะ
ครับ30ไร่ตัวแล้วครับ
เจอทีมไหนเขาประกบไป
ยังครับไปห้าครูสอนได้เที่ยครับลองฝึกวัวไม่ไหม้ก่อน
ยังกันเนาะ อ๋ อไปที่ลานฝึกกันเนาะลานฝึก
ครับ
นะครับโอเคครับอ่ะไหนอีก หมดยัง
เรื่องตรง
ตัวนี้เนาะตัวนี้
ครับ
ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้
อันนี้โพด็อกแดกครับ
โอด็อกแดกบา
ครับ บ้าคานครับ
คานเนี่ยนะได้
ได้ลูกบ้า
ทุกบาเลยเนาะ
ครับ
ได้ทุกบา นะครับเขาส่วนใหญ่เขาจะวางไว้ตำแหน่งไหนตัวนี้
บ้าห้าครับบ้าห้าบ้าซี่บ้าห้าครับ
บาสี่บาห้าเนาะ
ครับ
นี่ก็ไล่เลี่ยกันหมดอายุเลยเนาะ
ครับนี่ก็คอกแป้ฉาครับ
ประชาเหมือนกันเนาะ
ครับผม
ท่านอายุไล่เลี่ยกันเลยเนาะ
ครับไล่ชุดเดียวกันหมดเลยเปลี่ยนชุด
ไล่ ชุดเดียวกันหมดเลยพวกเนี้ย
ครับ
แล้วเปลี่ยนจากชุดใหญ่นี่มาเล่นชุดนี้ไง
อืม
ได้เปิดหนึ่งพอดีเนี่ยได้เปิดหนึ่งพอดีเลย
อืมครับครับเปิด
เล่นกลาง
นี่นะก็เป็นรุ่นกลางนี่เป็นรุ่นเล็กเนี่ย
ครับรุ่นกลางครับ
รุ่นกลางเนาะ
อืม
นะครับก็นี่คือวัวลานของ ทีมงานผู้ใหญ่ตั้มวังดุมนะครับตรงนี้ ก็มีประมาณ9ตัวนะครับ ก็มีตัวที่เด็ดนะที่ ก็คือประดูเนาะประดูวังดุมนะตัวนั้นที่เป็นทีเด็ด
ครับ
นะครับก็ประมาณนี้นะครับ นะครับท่านผู้ชมครับก็ให้ท่านผู้ชมดู วัวลานของ ทีมงานท่านผู้ใหญ่ตั้มวังดุมนะครับ ซึ่งก็เป็นชุดที่ว่าซื้อมาจากคอกของแปชานะส่วนใหญ่เป็นคอกแปชาแล้วก็เป็นวัวรุ่นเป็นวัวรุ่นกลางเนาะ
ครับ ครับ
รุ่นกลางก็หลังจากโควิดมาก็บางตัวก็ได้วิ่งบางตัวก็ไม่ได้วิ่งสนามจริงอะเนาะ
ครับ ครับอย่าง
ก็จะเริ่มวิ่งดูที่30เนาะที่จะเริ่มแข่งเริ่มขังกันจริงๆจัง
ครับผม
สุดท้ายทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่โขนแล้วก็ผู้ใหญ่ตั้มนะครับที่กรุณาอนุญาตให้ทางช่องมาทำการถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับวัวลานที่บ้านนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ให้ทางลูกชายซึ่งเต้เนาะ
ครับผม
พามาชมวัวลานตรงนี้นะแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ